สิ่งประดิษฐ์จากงานดีไซน์จำนวนมากที่เกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ได้ก่อให้เกิดความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตประจำวัน ทางเดินสกายวอล์กจากสถานีรถไฟฟ้าเพลินจิตถึงสยาม คืองานออกแบบการสร้างสรรค์ที่ลงตัวชิ้นหนึ่ง ตอบสนองการใช้ชีวิตของคนกรุงเทพได้อย่างลงตัว ช่วยบังแดด บังฝน หลีกเลี่ยงรถติดได้เป็นอย่างดี
สะดวกกว่าพื้นที่ด้านล่างครับเพราะว่าอย่างเวลาเดินมาจากสยามเนี่ย มันต้องข้ามถนนเนี่ยครับถ้าเดินข้างบนมันก็สามารถเชื่อมถึงกันได้เลยครับมันสะดวกกว่าที่จะเดินข้างล่าง แล้วก็มันรู้สึกว่ามันมี ที่บังแดดอะไรเงี้ยมัน รู้สึกดีกว่า
ข้างบนนี่แบบมันไม่ค่อยขรุขระอะไรเท่าไหร่นะแต่ทางมันเรียบมันเดินดีสบาย ก็เดินสบายข้างล่างแบบ ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ดีเท่าไหร่ก็เดิน คนขายของขายอะไรเดินกันแซงกันไปแซงกันมาก็ลำบากเบียดกันนี่ทางเดิน
ก็ทำให้เดินสะดวกขึ้นน่ะค่ะ จากไปไหนก็สบายขึ้น เดินข้างล่างใช่ไหมคะ มัน อาจจะมีพื้นที่ที่เล็ก ไม่ค่อยสะดวก ขรุขระบ้างค่ะ เดินข้างบนก็กว้างค่ะ สบาย
ไม้ตียุงไฟฟ้า เป็นผลงานชิ้นหนึ่งที่ทำให้ใครหลายๆคนประทับใจกับประสิทธิภาพการทำงานของมันเป็นอย่างดี แต่ใช่ว่าทุกสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นมาจะเอื้อให้เกิดความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตประจำวัน ยังมีงานออกแบบดีไซน์อีกหลายอย่างที่ก่อให้เกิดปัญหาตามมาอีกมากมาย เช่น ป้ายรถเมล์อัจฉริยะ ดูชื่อแล้วแทบจะสบายใจได้ว่าเราแทบไม่ต้องชะเง้อคอมองรถอีกต่อไป เพราะมันจะคอยบอกเวลาที่รถเมล์จะเข้า แต่ก็หนีไม่พ้นที่จะมีคนออกมายืนยันว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะกรุงเทพรถติดมาก มันไม่สามารถจะทำนายเวลาที่รถเข้าจอดป้ายได้อย่างแน่นอน หากคุณคือคนหนึ่งที่ใช้รถใช้ถนนผ่านสะพานข้ามบริเวณห้าแยกลาดพร้าวเป็นประจำ จะเห็นป้ายบอกทางที่มากเสียจนไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี สับสนจนอาจเกิดอันตรายได้ ถ้าใครไม่คุ้นชินเส้นทางรับรองว่าเข้าเลนผิดๆถูกๆแน่นอน เสี่ยงต่อการถูกตำรวจจับหรือไม่ก็เฉี่ยวชนจนเกิดอุบัติเหตุ
มันก็งงกับป้ายเหมือนกันบางครั้งอ่ะเราไม่รู้จะขึ้นสะพานไหนดีจะไปทางไหนดีอะไรเงี้ยเพราะ ป้ายมันเยอะมากบอกไม่ถูกอะว่ามันงงบอกตรงมันงงมากเลย เห็นป้ายแล้วงงแล้วสะพานคู่อย่างเงี้ยเราไม่รู้จะไปทางไหนดี วิ่งช้าวิ่งช้าคอยอ่านก็รถข้างหลังก็บีบแตรไล่แล้วใช่ไหมว่าขับรถไม่ดูปงดูป้ายแล้วป้ายมันมันเยอะใจกันมันสับสน เราก็ต้องคอยคอยดูให้ดีเวลาน่าจะขึ้นสะพงสะพานเนี่ย ขึ้นสักครั้งสองครั้งก็คงโอเคอะถ้าไม้ใหม่ก็งงเหมือนกันนะ
งานออกแบบดีไซน์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา มีทั้งงานดีไซน์ที่ดีและงานดีไซน์ที่ไม่ดี งานออกแบบดีไซน์ที่ดีนั้นจะต้องมีหลักคิดและกระบวนการสร้างสรรค์อย่างเป็นระบบ การคิดเพื่อให้ได้งานดีสู่สังคมนั้น เขาเริ่มต้นอย่างไร แสวงหาความรู้จากไหน การสะสมประสบการณ์เป็นสิ่งจำเป็นไหม และทั้งหมดนี้เขาทำกันอย่างไร
จริงๆแล้วตรงห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยมันมีปัญหาที่สะพานการออกแบบสะพานใช้สอยที่มันมาอยู่คู่กันเลยแล้วก็มีทางแล้วเสร็จแล้วป้ายเนี่ยออกแบบให้ตายมันก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันก็จะต้องจะต้องเห็นกันตรงนั้นแล้วมันจะมีหลายช่องมากหรือมันเป็นที่ผิดพลาดที่การออกแบบป้าย
อาจจะเป็นได้ที่ สอง สาเหตุ อย่างแรกก็คือว่าการออกแบบตัวสะพานเออมันมีทางให้เลือกเนี่ยที่จะไปเนี่ยเยอะจากจากการจุดที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะไปไหน
ฮะ
นะครับ
ใช่
มันมันกระชั้นชิดแล้วมาถึง
ครับ
เรามีห้า choice
อืม
ยังไงมันไม่ทันแล้วยังไงก็ไม่ทันเพราะเราเลื่อนเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ
หรืออีกจุดนึงก็คือว่าป้ายที่บอกมันมันกระชั้นชิดเกินไป
อืม
ควรจะมีการบอกแต่เนิ่นๆไหมให้ให้คนขับรถเนี่ยได้เตรียมตัวว่าเออ
อืม
ต้องอยู่เลนนี้อันนี้ออกไม่ได้นะอันนี้เป็น ทางนี้ไปไหนยังไง
ในความเห็นของผมเนี่ยมันมีปัญหาทั้งสองอย่างที่ที่คุณธีนพพูด
ครับ
หนึ่งกระชั้นชิดและสองคุณดูดิทางนี้นะครับมันมีป้ายกี่ป้ายไปทางนี้ไปนี่นี่ไปกลับรถขึ้นสะพานไปดอนเมืองขึ้นสะพานไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งกลับรถอีกตกลงกลับรถก็มีสองอันบางทีผมขับไปบอกเฮ้ยกูจะกลับรถกูจะไปอันไหนได้กลับวะเนี่ย
ครับ ฮะ ใช่
มันดันมีสองข้างซ้ายก็กลับขวาก็กลับเออ
เนี่ยครับเป็นเรื่องป้ายนี่คือมันไม่ไม่ไม่เคลียร์แล้วละครับเวลาเราเห็น information อะไรอยู่เยอะๆๆในเวลากระชั้นชิดเนี่ย
ครับ อืม
สมองตัดสินใจไม่ได้ตัดสินใจไม่ทัน
อืม
ผมว่าในเมืองไทยเนี่ยที่มีปัญหาอยู่คือไม่ได้ใช้นักออกแบบ
อืม
นะใช้คนผิดประเภทนะครับคือธรรมชาติคนเรามีหลายประเภทนะมีทั้งผู้นำผู้ตามนักคิดนักทำนะครับเราไม่ได้ใช้นักคิดในการแก้ปัญหา
อืม
เราใช้ใครก็ไม่รู้ที่มาทำแล้วแก้ปัญหาใช้งานผิดประเภทหนึ่งละสองทำงานเป็นทีมเวิร์กไม่เป็น
อืม
นะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารการทำงานระหว่างองค์กรอะไรต่างๆท้ายสุดตัวใครตัวมันเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ออกมาคือประชาชนก็ได้รับ ผลกระทบตรงนี้
ตกลงบอกว่าไม่เราไม่ได้ใช้คนผิดงาน คนที่จะเป็นนักออกแบบหรือเป็นเป็นผู้ที่มีความสามารถในการดีไซน์ มันเป็นเพราะว่าเขาต้องมีพรสวรรค์ หรือว่าเขาสามารถที่จะแสวงหาได้ แล้ว <coughs> การออกแบบที่ดีเนี่ยมันเป็นไง คุณจะตอบไง
คือผมว่านักออกแบบเนี่ยทุกคนสามารถเป็นนักออกแบบได้ ถ้าเขามองเห็นความจริงนะว่าความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเนี่ยมันเป็นปัญหาหรือเปล่า
อืม
นะคนบางคนอย่างที่บอกว่ามองเห็นเนี่ยก็คือมองผ่านทะลุไปเลยนะ
ต้องมองเห็นปัญหาก่อน
ใช่การมองเห็นปัญหาเป็นเรื่องยากนะหมวกได้เลย
แล้ว เออ อันนี้น่าสนใจ
ต้องเป็นคนที่มี common sense
อืม
ง่ายๆ basic
เห็นปัญหา และปัญหานั้นเป็นปัญหาที่แท้จริง
อืม
ไม่ใช่เห็นปัญหาโดยที่เราจินตนาการไปเอง
ใช่ใช่
โอ้โอ้โอ้อันนี้ยากที่สุด
เพราะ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 ฉะนั้นเนี่ยคือการที่คนที่จะเอามาแก้ปัญหาได้เนี่ยผมบอกได้เลยทุกคนนะที่มองเห็นปัญหา
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่มองเห็นปัญหาการแก้ปัญหาเนี่ยแน่นอนเราคนเดียวอาจจะแก้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของปัญหานะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้มุมมองหลายๆมุมเนี่ยมองในการที่จะปิดช่องโหว่ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี
ตกลงอันนี้มันเป็นพรสวรรค์หรือเปล่า หรือเราแสวงหาได้
คำว่าพรสวรรค์เนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าอะไร <laughs> ฟังดูมันก็ไม่ค่อยจะ make sense สำหรับผมนะ
เออ
ผมว่ามันต้องอยู่ที่การฝึกฝน
อืม
การทดลอง
อืม
การลองผิดลองถูก
มีความมุ่งมั่น
มีความมุ่งมั่น การเห็นเยอะทดลองเยอะ อ่านเยอะ รู้เยอะ แล้วเราจะพัฒนาไปได้
อืม